สวัสดีค่ะ แก้มใสนะคะ นันนารีผัดรักค่ะ เชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะคิดว่าแก้มใสเนี่ยอาจจะเกิดมา อุ๊ย เกิดมาแล้วแก้มใสผิวสวยแม่ก็เลยตั้งแก้มใสไม่ใช่ค่ะ แก้มใสก็คือเป็นชื่อพันธุ์มะม่วงนะคะ ที่คุณแม่เนี่ยชื่นชอบค่ะ แก้มใสนะคะ เกิดแล้วก็เติบโตที่หาดใหญ่ค่ะ จังหวัดสงขลาค่ะ คือหนูชื่นชอบจังหวัดแล้วก็อำเภอของหนูมากๆ เพราะว่าเหมือนเราเติบโตที่นั่น ชอบความเป็นธรรมชาติ ชอบทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับ activity ที่ชอบทำก็คือชอบไปเที่ยว แล้วก็ชอบค้นหาอะไรใหม่ ๆ ไปทะเล การดำน้ำ การลงเกาะเป็นอะไรที่ชอบมากๆ เพราะว่าเหมือนที่บอกไปก็คือเป็นคนชอบธรรมชาติมากๆค่ะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความฝันในวัยเด็ก แล้วก็แบบชอบดูการ์ตูนกันเนาะวัยเด็ก ซึ่งเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบดูการ์ตูน แล้วก็รู้สึกว่าดิสนีย์มันเหมือนทำให้เราได้กลับไปเป็นเด็กทุกครั้ง เหมือนเวลาเราเครียดกับอะไรสักอย่าง เราเครียดกับการสอบหรือว่าเหนื่อยกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเจอการ์ตูนเจอดิสนีย์มันรู้สึกว่ามันมันทำให้โลกของเรากลายเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็สำหรับ character ที่คิดว่าตรงกับตัวเองก็คือ Tinkerbell ค่ะ Tinkerbell เป็นตัวละครที่นางมีความน่ารัก แล้วก็มีความ friendly เข้ากับเพื่อน แล้วก็ active ตลอดเวลา แล้วก็ชอบทำงาน hard working มาก ๆ ค่ะ เราเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งค่ะ เป็นคนที่ชอบหาทำรู้สึกว่าเวลาที่เราไม่ได้ทำกิจกรรม หรือว่าไม่ได้ทำอะไร เราจะรู้สึกแบบชีวิตมันแห้งเหี่ยวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าการที่เรามีไฟตลอดเวลา การที่เราชอบทำงาน ชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราแตกต่าง แล้วก็พิเศษจากคนอื่นค่ะ สำหรับการได้รับคัดเลือกเป็น MC of S W U นะคะ แก้มเชื่อว่ามีความสำคัญมาก ๆสำหรับแก้ม เพราะว่าเหมือนปีที่แล้วแก้มก็ได้สมัครเหมือนกัน แล้วก็ยังไม่ได้รับโอกาสตรงนั้น อาจจะด้วยเพราะว่าประสบการณ์ที่มันยังไม่มากพอค่ะ ปีนี้แก้มก็กลับมาอีกครั้ง เพราะว่าแก้มรัก แล้วก็แก้มยังเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะยังทำได้ แล้วมันก็ยังเป็นหนึ่งในความฝันของเราที่เรายังอยากทำให้มันให้สำเร็จค่ะ